สองรองฉากแรกนะครับพบกับดาวร้าย หมายเลข2นะครับ ดาวร้ายวัยรุ่นประจำทีมงานนะครับดาวร้ายณัฐพลคนซื่อนะครับหรือว่าน้องท็อปนะครับเด็กหนุ่มฝีมือดีนะครับจากบ้านหนองบงด่านในด่านขุนทดนครราชสีมาครับ ขอฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ ขอบคุณนะครับพ่อครัวแม่ครัวตัวหม้อนะครับทุกท่านนะครับ อาหารอร่อยมากครับ
สวัสดีครับ ก้มกราบทั้งหน้าทั้งนาย นี่ออกมาแล้วอะ นำมาแล้วอะ ดาวร้าย ในเรื่อง ขอเสียงคนไม่มีผัวหน่อยแล้ว บ้านนี้เขาไม่เอาผัวกันเลยหรือไงเว้ย สวัสดีครับก้มกราบทั้งหน้าทั้งนายนี่ออกมาแล้วดาวร้ายในเรื่อง โอ้แม่บุญเหลือประโทไม่เนื้อเรื่องเหลืองได้โปรดนะทำเลืองแลเลียว เล่นเป็นดาวร้ายใครๆก็รู้มีแต่คนดูแช่งดา สาวสาวที่นั่งก็ยังคังน้ำหน้าเด็กๆก็ยังหายังเหี่ยวถ้าหากไปรักนะแม่ไม้เอาไม้ควิดดาวร้ายนะทวินอาวร เล่นจนนะละอาคาอ่อน คนแก่ก็ยังค้อนตาเขียว พูดถึงรางวีรางวัล พระเอกรับกันนะไม่ไหว ไอ้ท็อปอดยัดฐาหน้าร้องไห้ ไม่เมียแม่มาลัยเหี่ยวเหี่ยวดาวร้ายขี้เล่นคุณแม่เห็นไหมเล่าดาวร้ายขี้เล่นคุณแม่เห็นไหมเล่า ก็มันมีกันแต่เศร้า สีเสียว
ไม่น้อยเหลือเพียงใจลอยไปทำมาหลายปีแต่จากน้าเวลาปีนี้อยากได้เมียสักทีอยากมีเมียสักคน
ฉันเอง ราชโอรสสมิงทองมอนแห่งหงสาวดี เสด็จพ่อเสด็จแม่สิ้นสวรรคตไปแล้ว ในเมื่อเสด็จพ่อเสด็จแม่สิ้นสวรรคตไปใครเล่าจะขึ้นครองราชย์ก็นอกจากฉันคนนี้สมิงทองมอน แต่การขึ้นครองราชย์นี่ จะต้องมีแก้วทั้งหมด4ประการช้างแก้วม้าแก้วบัลลังก์แก้วฉันมีเพียบพร้อมยังขาดนั่นก็คือเมียแก้ว ได้ข่าวว่าเมืองเท้าธรรมทิศนั้นจะมีการเสี่ยงพวงมาลัยเลือกคู่ ฉันเองก็มีหวัง ว่าจะได้เมียมาสักคนหนึ่งไม่ช้าทีรีบมุ่งหน้าก็สู่เมืองเท้าธรรมทิศจะดีกว่า เกิดเป็นกองมีกำละถูกเหยียบขยะมาตัวโกงร่ำไปเกิดเป็นกองมีกำละถูกเหยียบขยะมาตัวโกงร่ำไป เกิดมาเป็นตัวร้ายเฮ้ยเฮ้ยเกิดมาเป็นตัวร้ายต้องเล่นบทร้ายมากมาย ลีลา พี่รักน้องจริงๆเอาปืนมายิงเอาพี่ก็ยอมตายพี่รักน้องจริงๆเอาปืนมายิงเอาพี่ก็ยอมตายเกิดมาเป็นดาวร้ายเฮ้ยเฮ้ยเกิดมาเป็นดาวร้ายสาวแก่แม่ไม้ พากันละเมอ